โรงเรียนอุดมพัฒนาตั้งอยู่เลขที่ เจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลวังบ่อ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สาม โรงเรียนอุดมพัฒนาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน ปัจจุบัน นางปินดิราสุขสุด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การนิเทศเป็นกระบวนการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพทันต่อสถานการณ์ นโยบายการศึกษา หลักสูตรและองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งการนิเทศการสอนเป็นการพัฒนาทางด้านวิชาการ ความรู้ นวัตกรรมทางการศึกษา หลักสูตร นโยบายการจัดการศึกษา ที่มีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ครูทันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาวะทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แก้ไขปัญหาในการจัดการศึกษา เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการจัดการศึกษา เพื่อก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการศึกษา และยกระดับมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนอุดมพัฒนาจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การดำเนินการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตร ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จุดประสงค์คือ ครูปรับรูปแบบการเรียนเปลี่ยนการสอนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ตามหลักที่ว่า เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา เข้าใจคือ ครูเห็นความสำคัญของการนิเทศ ทราบรูปแบบการนิเทศ รูปแบบกัลยาณมิตร มีความเข้าใจในหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอน การจัดทำแผนการสอน และการวัดและประเมินผล เข้าถึงคือ ครูวิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอน และรับการนิเทศการสอนตามปฏิทินการนิเทศ อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และพัฒนาคือ ผู้บริหารและคณะกรรมการนิเทศ ประเมินผลและรายงานผลการนิเทศให้ครูทราบ เพื่อนำผลพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยดำเนินการตามลำดับขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นสร้างความเข้าใจ โดยดำเนินการประชุมชี้แจงให้เห็นถึงความสำคัญของการนิเทศในรูปแบบกัลยาณมิตร สร้างความเป็นมิตร คิดวางแผนร่วมกัน หมั่นติดตามเยี่ยมชม นำผลกลับมาวิเคราะห์ พัฒนาคุณภาพ ขั้นตอนที่สอง ขั้นปฏิบัติ โรงเรียนจัดทำปฏิทินการนิเทศ ครูผู้สอนวิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอน จัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ และรับการนิเทศการสอนตามปฏิทินการนิเทศจากผู้บริหาร และคณะกรรมการนิเทศอย่างเป็นกัลยาณมิตร สร้างแรงบันดาลใจ เสริมกำลังใจระหว่างการนิเทศทุกขั้นตอน ตอนที่สาม ขั้นสะท้อนผล เป็นขั้นตอนการสรุปผลตามเป้าหมาย และประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนด รวมไปถึงการทบทวนการปฏิบัติในแต่ละขั้นตอน เพื่อปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตอนที่สี่ ขั้นประยุกต์ใช้ เป็นขั้นนำผลการประเมินไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจตามตัวชี้วัดในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพของตนเอง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ปลูกฝังคุณธรรมเพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการดำเนินการนิเทศภายในแบบกัลยาณมิตร ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนอุดมพัฒนา สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น และมีผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน อาร์ ที สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และผลการประเมินความสามารถขั้นพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม พัฒนาขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนอุดมพัฒนา มีการนำการนิเทศภายในไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ให้มีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้ครูผู้สอนมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง และการนิเทศภายในมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น